เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะผมต้องเปิดตัวไว้ก่อนเลยนะว่าช่วงแรกเนี่ยผมอัดคลิปไว้แล้วแต่ว่าผมมันลืมเปิดไมค์ผมมาเปิดไมค์ช่วงหลังๆนะ ก็คือวันนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไม่ได้ทิ้ง ONE PUNCH MAN ไปไหนผมยังเล่นอยู่นะครับแล้ววันนี้เนี่ยมีน้องๆขอกันมาเยอะมากๆเลยสำหรับ One Punch Man ผมก็เลยมาเดี๋ยวพี่จีจะจัดให้คุณผู้ชมได้ดูกันเอาให้หายอดหายอยากกันเลยในวันหยุดนี่ครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมมาใหม่นั่นก็คือเป็น Hero Support นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมาเปย์เงินในเกมครับผมใช่ครับน้องๆเปย์เงินในเกมนี่ครับคุณเห็นแบงค์ของผมไหมฮะที่ผมเติมไว้ข้างบน 9,700 ใบนะถ้าเกิดตีเป็นเงินจริงแล้วก็ 9,700 นี่ก็ 90,000 ใช่ไหมฮะ 97,000 เพชรก็ตีลงมาครึ่งหนึ่งก็คือ 50,000 บาทนั่นเองมีตัวละครใหม่ด้วยนะฮะโจชีซึ่งไอตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะออกมาช่วงซีซั่น3ป่ะที่มันขึ้นไปบนเวทีประลองอะที่มันเป็นประลองที่ไซตามะมันปลอมตัวเป็นลูกศิษย์ของซิลเวอร์แฟงเข้าไปสู้นะฮะก็จะมี200ขั้นนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปให้ดูนะอันนี้คือต้องบอกว่าผมพากนะครับเพราะว่าช่วงแรกผมลืมเปิดไมค์นี่ครับผมรูปร่างไซตามะใส่หมวกไหมพรมคือมันน่ารักมากมันเท่มากจริงๆซึ่งผมอยากได้แต่ว่าต้องเล่นให้ถึงเลเวล200นะผมมาปุ๊บก็จัดไปก่อนเลยไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมแบงค์ผมมี 9,750 ใบซื้อไปก่อนเลยครับผมได้มาเป็นเลเวล45นะฮะนี่ครับประมาณนี้เลยแล้วเราก็ซื้อไปอีกทีละ100ครับผมซื้อไปอีกทีละ100คือซื้อทีละ100เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทีละ10เลเวลนั่นเองนะนี่ครับเพิ่มขึ้นไปคือไอเทมมันก็จะได้แบบพวกไอเทมพื้นฐานเยอะมากนะคือไอเทมพวกเนี้ยเอาจริงๆมันดูเหมือนไม่เยอะแต่ถ้าเกิดเราแบบเพิ่มขึ้นไปทีละ10ทีละ10ไอเทมมันก็แบบมันก็เยอะแล้วยิ่งเห็นไหมมันจะมีเหรียญด้วยมันจะมีเหรียญที่เป็นเหรียญเงินอ่ะก็คือมันจะช่วยเอาไปแลกไอเทมได้นะฮะแลกไอเทมในร้านค้า Hero Support คือการซื้อ Battle Pass นะครับหรือว่า Hero Support เนี่ยจริงๆมันก็จะคุณจะเปย์ก็เปย์ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดแบบใครที่ไม่อยากเปย์ก็ไม่ต้องเปย์ก็ได้นะทำ quest รายวันเอามันก็ขึ้นก็ลงดงลงดันมันก็ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากสนับสนุนเกมแล้วก็อยากเก่งก่อนคนอื่นเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะฮะมันก็ถือว่าเป็นทางลัดอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าทำให้เราเนี่ยช่วยผู้พัฒนาเกมนะครับทำให้เขาแบบว่ามีทุนทรัพย์ในการต่อสัญญาอะไรพวกนี้ทำให้แบบเกมอยู่กับเราไปได้นานยิ่งขึ้นนะซึ่งผมกับกายเนี่ยก็น่าจะล่อไปเลเวล200แล้วแหละคือต้องบอกว่าวันเนี้ยคลิปเราแบบค่อนข้างสายเปย์นะสายเปย์คือเปย์ยับยับอ่ะคือในเกมมีอะไรให้ซื้อได้ตอนนี้ผมก็จะซื้อหมดนะฮะนี่ไงครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับกดรับไอเทมทั้งหมดดูดิดูดิ ดูไอเทม ไหลมาเทมาเป็นเทน้ำเททิ้งโอ้โหนี่ครับฉันเป็นผลงานชิ้นเอกที่ไม่เคยมีมาก่อน โอ้เท่เกินคือหน้าตามันดูเก่งมากนะแต่ในเรื่องแม่งแบบออกมาแป๊บเดียวแต่ก็ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเขาจะว่า spoil นะโอเคได้ชิ้นส่วนสีส้มนี่มาด้วยนะไอ้ระบบใหม่อ่ะสวยโอ้โหชิ้นส่วน97 95ส่วนเลยเหรอถือว่าเยอะมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมแล้วเราก็เปิดกล่องไปครับผมได้ของมาแล้วไอ้พวกแท่ง support เนี่ยโอ้ย support ตุ๊ดตุ๊ดทุย มาทีนี้เราก็จะมาแลก item กันนะครับผม คือแลกหมดเลยไอ้ของพวกเนี้ยจำเป็น เอาไว้อัปเกรดดาวนะฮะ เอาสูงสุดไปเลย นี่ครับ แล้วก็พวก skin ฮีโร่ skin ปีศาจอะไรพวกนี้จัดไป อัพไปให้หมด ซื้อไปให้หมดโอเคครับผมตอนนี้ผมแลกเสร็จแล้วนะฮะดู item ดิดู item ที่เข้ามาในตัวผมดิคือแบบมหาศาลมากแล้วก็จะมีไอ้พวกนี้ด้วยนะก็คือไอ้ตั๋วข้างล่างเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้แค่5ใบเท่านั้นนะฮะแล้วก็ผ่านไปเลยกดผ่านไปเลยกดไปอีกครับผมกดไปอีกกดไปให้หมดครับ boost เงินครับแล้วก็เราก็จะมาฝึกฝนเพิ่มอีกฝึกฝนเพิ่มขึ้นไป boost ยับยับบอกแล้วว่าวันนี้เรามาแบบเพื่อ boost พลังเพื่อมาเปย์นะจากนั้นครับเราก็มากดรับตรงนี้ รับให้หมดนี่ยังเหลืออยู่นะเนี่ยนี่เรารับหมดยังรับหมดแล้วใช่ไหมไปต่อครับผมดูตอนนี้เงินเราจะมีแบบ 10M ละ 10M ไหม 10M ไปเดี๋ยวครับรออะไรอะจังหวะนี้แล้วก็มาเอาหนังสือเพิ่มขึ้นมาอีกเอาหนังสือเพิ่มขึ้นมาอีกโอเคครับผมแล้วทีนี้ครับเราก็จะมาเปต่อเลยเมื่อกี้เราซื้อฮีโร่ support แล้วใช่ไหมซื้อฮีโร่ support เสร็จมันจะมีกิจกรรมมาใหม่อีกอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้ผมเปิดเห็นแวบๆนี่ไงอันนี้เป็นรางวัลสะสมแบบ7วันครับผมซื้อไปเลยครับ200แบงค์ไปยาวๆผมคือเทพแห่งการเปย์ไงคือตอนนี้เหลือแบงค์ทั้งหมด 7,800 ใช่ไหมผมแลกมาสัก800แล้วกันเดี๋ยวแลกมาสัก844ก่อนแล้วกันคือถ้าเกิดใช้หมดนี่บอกเลยว่าหมดตูดแน่ๆ844นะแป๊บนึง เราค่อยๆกดครับผมคุณผู้ชมครับมับให้มันเหลือ 7,000 แบงค์แบบเท่ๆหน่อยเราก็กดรับ item อีกเราซื้อทุกแพ็คเราซื้อทุกแพ็คเราจัดเต็มนี่ไงพลังเราจะได้แบบไม่เป็น2รองจากใครอันนี้ก็เปิดอีก5ทีขำๆไปก่อนเราเปยับครับผมโหเกมนี้เนี่ยแบบผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเรื่องอะไรเรื่องการใช้ตังค์ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆโอเค ทีนี้มันมีอะไรอีกนะมันมีอะไรอีกนะที่เราต้องซื้อได้อะผมหาก่อนนะ เราจะมาเปย์ไงวันเนี้ยคอนเทนต์เรามีอะไรให้เราเปย์อีกอ่ะ นี่ไงครับผม costume ของเจ้ากาโร่นั่นเองก็ซื้อไปดิครับอีก200ไปได้มาแล้วครับผม costume กาโร่โอ้โหเท่เกิน เท่เกินลูกพี่ โอเคโอ้โหของไอเทมบานเลยนะทีนี้เราก็มาเปิดชิ้นส่วนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเปิดชิ้นส่วนกาโร่ปึ๊บมา จากนั้นครับแต่ว่ากาโร่ชิ้นส่วนเรายังไม่ครบใช่ไหมฮะผู้ชมถ้าชิ้นส่วนเราไม่ครบเราก็ต้องมาตรงนี้เราก็ต้องมาตรงนี้ครับเราก็ซื้อตรงนี้เลยครับผม 12K 12K ไปให้สุด เรามาเพื่อเปย์เราคือเทพแห่งการเปย์ โอ้เย่แล้วจากนั้นครับเราก็มาเปิดใช้ชิ้นส่วนให้ครบทุกอันครับผมเพื่อเราจะได้บูตพลังเพิ่มขึ้นไปอีก ไปลูกพ่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอาไปใส่เองโอเคเปิดให้ครบทุกอันพลังเพิ่มมาอีก 14,000 ครับผม นี่ไงเห็นไหมวิธีการบูตพลังง่ายๆที่เราไม่ต้องไปหาจากไหนแป๊บนึงขอกินน้ำก่อนมาปุ๊บวิ่งเข้าฐานฟิกเกิลไปชุดฟิกเกิลแล้วก็วางลงไปเลยครับผมพลังเพิ่มขึ้นมาอีก 1,200 เปลี่ยนฐานฟิกเกิลเข้ามาพลังเพิ่มขึ้นมาอีก 1,800 โอเค โอ้โหจากนั้นอย่าลืมใส่ด้วยนะอย่าลืมให้กาโร่ของเราใส่ด้วยกาโร่เปลี่ยน skin เปลี่ยน costume ใหม่ปาด ดูดิมือถือหนังสือด้วยอ่ะเด็กเรียนไหมเนี่ยเราโอ้โหดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองโอ้โหดูเท่ขึ้นจากนั้นเราได้รูปร่างมาด้วยนะไอ้รูปร่างที่เราเปิดฮีโร่ support ตอนแรกอะรูปร่างไซตามะเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยเราเป็นไซตามะแล้วเรามีรูปร่างไซตามะวิ่งในเมืองดูดิโอ้ยแต่มันเท่โดนใจวัยรุ่นจริงๆ กดรับก่อนมีอะไรที่เรากดรับได้
趣味でヒーローをやっているものだ。
เราสายเปย์ไงผู้ชมตอนนี้แบงค์เหลืออีก 5,900 ใช่ไหมกดออกมาใช้เลยสัก 2,000 นะครับผมสัก 2,000 เอาออกมาใช้สัก 20,000 เลยจากนั้นเราก็เปิดเศษครับผมเปิดเศษ เปิดเศษโอ้โหเศษซ้ำ แย่แย่เจอแบบนี้มันแย่จุงเบยจากนั้นครับเรามาเปิดไอเทมกันดีกว่าเนี่ยที่เราเปิดได้ตอนแรกเนี่ยได้เป็นอะไรหูยบวกโจมตีด้วยการ์ด buff พลังครับผมบวกโจมตี5สวยเปิดอีกอันนี้ได้เป็นอะไรได้เป็นการ์ด buff พลังแบบ rare บวกโจมตีเปิดอีกครับผม buff โจมตีมารัวๆเลยครับผมอันนี้เอาเป็นอะไรครับเอาเป็นชุดพระแล้วกันนะฮะบวกความเร็วเนาะชุดเดทเอาไหมเอาชุดพระภิกษุนี่แหละมาพระภิกษุสงฆ์ กดใช้ ยังไง กดสุ่มตายอีก ไอเทมไหลมาเทมาเหมือนเทน้ำเททิ้งเลยครับผมคุณผู้ชม กดเอาอะไรดีเอาฮีโร่แล้วกันเอาบวกฮีโร่แล้วกันปลุกตื่นเอาอะไรดีเอาปีศาจแล้วกัน เปิดไอเทมเอาให้หมดซื้อให้หมดเลยครับผมเนี่ยครับ ถ้าอยากรู้ว่า boost level ยังไงให้เร็วนะฮะนี่ครับเราซื้ออันนี้ให้หมดทุกวัน เราซื้อไปอย่าให้เหลือ ถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บเราก็จะเลเวลนำหน้าคนอื่นใช่ไหมมันเป็นหลักการง่ายๆเลยที่แบบว่าเราจะเลเวลนำหน้าคนอื่นแล้วเราจะมีค่าพลังอะไรที่มากกว่าคนอื่น เราก็ต้องซื้อใช่ไหมล่ะครับ จากนั้นก็เปิดให้หมดเลยครับผมเปิดทรงเปิดเศษมาไปให้สุดลูกพ่อไปให้สุดแล้วหยุดที่อะไร มาม่าเหรอ ไม่หยุดที่มาม่าหยุดที่แกบไม่ก่อนผมว่าแกบก็แพงไปนะครับตอนนี้นะฮะเราใช้คำว่าแกลบก็แพงไปฉะนั้นเราไม่ต้องไปกินอะไรแล้วเปิดไปลุย let's get it let's get it เปิดไปครับผมไปให้สุดเอาให้หมดไปเลยเอาให้หมดไปเลยเราอย่าไปยอม ไปอีก6ทีมา มาดิ โซได้มาเพียบเลยคือของทองเราเนี่ยเราจะเก็บ stack ไว้เรื่อยๆนะครับผมไอ้พวกโซอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าช่วงหลังๆมันใช้ค่อนข้างเยอะอันนี้ผมไม่รอกิจกรรมดาวอัพดาวไม่รอครับเปิดไปเลยครับผมดาวจะได้น้อยได้มากมันก็ได้ดาวเหมือนกันมันเพียงแค่ว่าเราขี้เกียจรอไงเราใช้เงินในการแก้ปัญหาใช่ไหม นี่แหละคือความลับของฉัน จากนั้นเราก็แลกดาวมาอีก 4 อันเอาดิจัดเต็มจัดหนักจัดแบบจัดใส่หนักแต่แพ็คนี้ก็น่าซื้อนะคุณผู้ชมตอนนี้แพ็คนี้มันลดราคาอยู่เนี่ยแต่ผมคิดว่ามันแบบ ช่วงหลังๆมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเพราะว่ามันได้เศษ atomic ไงแล้วคือเอาเศษ atomic มาขายตอนนี้เนี่ย GM คิดอะไรอยู่เศษ atomic คือตอนเนี้ยมันแทบจะตก meta ตกกระป๋องไปแล้วแต่อันเนี้ยโอเคอยู่นะผมก็จัดเลยครับผม35 บาทไม่แพงครับก็ลุยเราก็ลุยก็จัดไป ก็อย่าไปรอ สวยพอแล้วที่สำคัญครับเราต้องมาลงอันนี้ทุกวันครับคุณผู้ชมเนี่ยฝึกฝนปลุกตื่นเนี่ยเราต้องลงให้ครบวันละ6รอบ นี่ครับนี่แหละคือเทคนิค ลงให้ครบวันละ6รอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็จะได้ไอ้พวกเศษอะไรที่มันมากกว่าคนอื่นใช่ไหมนี่แหละมันทำให้เรานำหน้าคนอื่นไปหลายก้าว เป็นไงเทคนิคของผมจากนั้นเรามาอัพดาวให้กับกาโร่สักหน่อยกาโร่บอกปั้นฉันหน่อยเฮ้อโอ้โหได้ฉันมาแล้วทำไมไม่ปั้นฉันหน่อยโอเคจัดไปปั้นเขาหน่อย ปั้นน้องเขาหน่อยเดี๋ยวน้องเขาน้อยใจนะครับ ปั้นเข้าไปไป2ดาว2ดาวไปเลย อะไรเนี่ยต้องปั้น tank top master คุณภาพบรรลุโอ้โหต้องไปปั้น tank top อีกเหรอ ปะโถเอ้ยไม่อยากปั้นเลย tank top มันแบบ คือจริงๆมันก็เก่งอะแหละแต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบไงไม่ค่อยถูกโฉลกกับตัวมันเท่าไหร่แต่ก็ปั้นไปหน่อย ถ้าเกิดเราไม่ปั้นมันเดี๋ยวกาโร่จะไปต่อไม่ได้ไม่ใช่อะไร ผมรู้สึกว่ากาโร่เนี่ยเคยซัดกับ tank top มาด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าก็เป็นกาโร่ที่ชนะไปได้นะโอ้ tank top เสียชื่อหมดเลยเราเนี่ย ไปนี่เราต้องมาเก็บเศษให้ tank top ด้วย ไม่เป็นไรครับถือว่าปั๊มเลเวลไปนะฮะถือว่าปั๊มเลเวลไป บวก1แล้วครับจากนั้นกลับไปหาที่กาโหล ไปเปิดใช้ต่อ ไม่มีเศษพอละเดี๋ยวอัพ3ดาวแต่ตอนนี้ไม่มีเศษละ อัพกาลงอัพกาโล่นะไปบุเพิ่มอะไรดีกาโล่เพิ่มเลือดให้หน่อยเพิ่มเลือดอีกไหมหมดแล้วกาโล่บอกหมดแล้วปลดล็อกให้ผมหน่อยพี่ได้ครับน้องพี่ปลดล็อกให้อ่ะไปนี่ใส่แผ่นนี้ให้กาโล่เลยครับผมบวก damage boost damage ขึ้นมาอีกตอนนี้พลัง 1.5 ล้านละไปเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเราไม่รีบเราไม่ร้อนอย่าห้ามพี่น้องเข้าใจไหมแล้วผมก็ unlock limit พลังไปอีก unlock limit พลังของเจ้าเมทัลไนท์ เมทัลไนท์เรายังไงโอ้โหเศษไม่พอวันนี้เรามาอัพตัวละครแล้วก็มาเปเล่นนะฮะเปถลุงเงินเล่นหมดตูดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะใครที่อยากสนับสนุนพี่เจครับทำได้ง่ายๆนะกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่อง Maser กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะแบบโอ้โหพี่เจแบบของจริงว่ะสายเปว่ะแบบพี่เจแบบมาเปให้ดูแบบนี้แบบได้ใจเลย ได้ใจเลยเอาไลค์ไปกินอะไรอย่างงี้นะฮะมาตีบวกเพิ่มพลังให้คิงสักหน่อยไปคิงบวกพลังเพิ่มโอ้โห10ไปพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะอันนี้ก็คือแบบเป็นการเก็บพลังของผมทุกๆวันนะว่าแบบผมเก็บอะไรยังไงนี่แหละฮะโอ้ยพลังเพิ่มขึ้นมา 10,000 เลยโอ้เอาเรื่องจัดโอ้โหเพิ่มมาอีก 2,000 นี่แหละครับผมนี่แหละฮะเราต้องมาเก็บพลังให้มัน จริงๆอยากอัพดาวเพิ่ม damage ให้กับคิงอีกนะเนี่ยแต่ดาวหมดไงประเด็นอยากจะไปเพิ่มดาวมาอีกจังเลยคุณผู้ชมครับคือเรามาขนาดนี้แล้วจานกูเอ๋อ กายหงิดกากอะไรวะเนี่ยทำไมมาตั้งชื่อตัวละครด่าคนอื่นเนี่ยอันนี้ผมโดนด่าอันนี้จานกูเอ๋ออันนี้กายหงิดกากอันนี้น้องพี่กายหงิดอะไรกันเนี่ยตัวละครแต่ละตัวผมรู้เลยว่าสร้างมาเพื่ออะไรคือสร้างมาเพื่อส่องผมใช่ไหม <laughs> สร้างมาเพื่อส่องผมอย่างนั้นเหรอฉะนั้นแล้วก็ผมต้องเปย์โชว์เขาหน่อยไปนี่ไปโชว์แบบไป 2,000 ไป 2,000 ไปเอาอะไรดีอะเอาอะไรอีกอะ อันนี้เลยแล้วกันเอานี้เลยแล้วกันนี่แหละ เปย์ไปอีกไปอีก 1,000 ไปให้สุด ไปดีทีละ500แล้วผมเคยแคร์หรือเปล่าผมเคยกลัวหรือเปล่าทีละ500อ่ะก็มาดิครับผม ก็มาดิครับเขาเรียกว่าใช้เงินแบบบ้าคลั่ง ใช้เงินแบบบ้าคลั่ง ไปลูกพ่อ เสียสติไปแล้วจารเจผู้ชมจารเจเสียสติไปแล้วโอ้โหดูดิจัดมันทุกอันอ่ะนี่ไงโอ้โหอาทิตย์หนึ่งมันจะมาครั้งหนึ่งเราก็แบบจัดไปหน่อยจัดไปหน่อยไงคุณผู้ชมอันนี้ก็จัดไปอีก300ครับผมคุ้มปะเนี่ย คุ้มปะน่าจะคุ้มอยู่มั้ง คิดว่านะ คิดในแง่ดีเข้าไว้นะฮะ อะไร จัดไปอีก 1,900 ไปอันนี้เท่าไหร่โอ้โหเศษโซนิกถ้าเป็นเศษคนอื่นนี่ผมจะไม่ปฏิเสธเลยนะเศษโซนิกผมไม่เอาแล้วกันคือช่วงนี้ผมพูดตรงๆว่าผมแบบเหม็นขี้หน้าโซนิกมากๆเลยนะคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่แบบผมเหม็นขี้หน้าโซนิกมากๆเลยคือโซนิกแบบถ้าเห็นนะแบบผมแบบไม่ชอบมากๆเลยไม่ชอบหน้าโซนิกมากๆเลยจากนั้นครับผมจากนั้นครับเราได้พวกอันนี้มาเยอะเราก็เอามาใช้ให้หมด นี่แหละครับน้องๆมาดูครับว่าวันหนึ่งพี่เจทำอะไรบ้างเนี่ยทำแบบเนี้ยทุกวันผมบอกเลยแป๊บเดียวพลังอ่ะแซงผมกับกายหงิดคือไอ้แบบเนี้ยผมก็ไม่ได้ทำทุกวันนะผมก็ทำนานๆทีนานๆทีผมทำทีถ้าทำทุกวันผมบอกเลยว่าแห้งหมดตูดแน่ๆเลยนะครับผมไม่ไหวหรอกเปิดหาดาวต่อครับผมสุ่มหาดาวต่อดาวซินโดรมหรือเปล่าวู้ดาวมา3ดวงเลยครับผมสงสัยดาวแบบมันบอกว่าแบบเอ้ยไปจานงัดกับไก่หงิดให้ไหวนะลูก โอ้โหดูผมเปิดอีก6ทีเลยถ้าเกิดมันจะมาแบบเนี้ยแล้วมันจะออกอีกกี่ดวงดีอะโอเคไม่ออกเลยถ้าอย่างนั้นก็ไม่เปิดแล้วแหละดาวเนี่ย พอไปเปิดวัสดุงานวิจัยดีกว่าเปิดไปเลยลูกพ่อ งัดวัสดุงานยิ่งใหญ่โอ้ลิ้นพันกันนะจานนะได้โซราชาทะเลลึกครับผมโซราชาทะเลลึกจะเวล10แล้วเอามาทำไมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เปิดไปต่อเลยเปิดไปให้สุดลูกพ่อมาของทองทองอ่ะโซอะไรโอ๊ยหมดแล้วเหรอโอเคเปิดมันไปหน่อยหมดแล้วนะครับจากนั้นผมมา boost ความไวให้กับภูริพิซันเนอร์ดีกว่าผมรู้สึกว่าภูริพิซันเนอร์ผมเนี่ยความไวเขาจะค่อนข้างช้านิดนึงมาอัพความไวให้เขาด้วยว่าจะได้แบบไปงัดสู้กับคนอื่นเขาได้จากนั้นก็ตีบวกเสื้อไป ตีบวกเสื้อผ้าหน้าผมให้กับตัวละครของผมอัปเกรดให้พลังพวกเขาเพิ่มขึ้นไปหน่อยนะครับผม แต่ตอนนี้แบบค่าอัปเกรดทีนี่แบบว่าไม่ใช่ถูกๆนะแต่ว่าเงินผมเยอะไงดองมาเยอะมากตอนนี้เศษอัปเกรดไม่พอละเศษอัปเกรดคือหมดตูดแล้วนะครับผมจากนั้นผมก็มาเปิดหีบเดี๋ยวจะมาเปิดอะไรล่ะเปิดหีบมาเปิดหีบเพื่อผมที่จะเอาไปอัปเกรดนะจากนั้นครับพอผมเปิดหีบเสร็จแล้วใช่ไหมเรากดไปตรงนี้เลยตรงที่ทักษะเลยเราก็ไปที่ผสานครับแล้วเราก็ไปผสานไป นี่เรามาทำอะไรในวันนี้เรามาแบบ <laughs> มา boost พลังโชว์ เทคนิคการ boost พลังทำยังไงใช่ไหมนี่แหละเทคนิคการ boost พลังใช้เงิน boost ครับผม <laughs> โอเคครับผมมาขนาดนี้แล้วเรามาเปย์ขนาดนี้เราก็เปิดตั๋วขำๆไปครับผมมาเปิดตัวขำๆเนี่ยเรามีอยู่เมื่อกี้ผมมีอยู่43ใบใช่ไหม ก็จัดต่อไปดิครับ ไปเผื่อ SSR มันจะออกมาขำๆให้ผมขำๆแต่มันไม่ออกไง มันออกมาแต่ม่วงอ่ะอยากได้สีทองอ่ะสีเหลืองๆอ่ะ โอ้ EI อัง พอได้แล้วมั้ง พอได้แล้วมั้งโอ้โหไม่มา ไม่มีเลยครับโอ้ย SSR ไม่มาเลย โอ้ผู้สงสารทะเลลึกๆเลยครับ อัญเชิญพิเศษปะอัญเชิญพิเศษไปต่อไปสักทีนึง entertain คนดู บ้าคลั่งเกินจารเจ เอ้ยไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหนก็ไม่เคยอ่อนข้อให้นะจ๊ะ บีสคิง บีสคิงแบบในเกมเอาจริงๆผมว่ามันเก่งนะแต่แบบในการ์ตูนผมว่ามันดูกะโหลกกะโหลกไงไม่รู้ ฉันขำไม่ออกหรอกนะสมายแมน โอ้โหแต่ละตัว เอาแบบตัวที่มันปั้นได้จริงได้ไหม ที่แบบว่าเศษมันยังไม่ตันอ่ะครับ โอ้โหอย่าเพิ่งได้ใจไปไข่ได้ใจ สปริงมาสเตอร์ อ้าว อ้าวอ้าวโอ้ยนึกว่าจะไม่มีอะไรออกแล้วในอนาคตฉันจะทำว่าโอ้โหจีนอสหรือว่าเจนอสนั่นเองนะครับผม อ๋อ ไม่มีอะไรดี ไม่โอ้ จงติดตามข้าบุกโจมตี ราชาน่านฟ้า คนเรากำลังเสริมอย่างนั้นเหรอ แม็กสายฟ้า โอ้ย ฟูบุกิอย่างนั้นเหรอ แพ้ยืนเรื่องเด้อ ไปต่ออีก10ที โอเค โอ้โหเลดไม่ออกเลยอีไออังอ่ะ อีไออังอ่ะ อีไออังอ่ะ โอเคพอเถอะพอเถอะเรื่องสายเปนะจงพอคนรักกันไม่น่าจะทำได้ลงคอ รับของฟรีก่อน คือแบบบางทีไปทำนู่นทำนี่จนได้ของฟรีมาเพียบเลยนะฮะแล้วจากนั้นเราก็มาเปิดทีเผลอไปทีนึงเปิดขำๆมาดูว่าได้อะไรบ้างขำๆไปเฮ้ยเจ้า ไม่ค่อยดีนะผมว่าชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองไอเทมผมว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะผมแบบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อ่ะตอนนี้พลังผมก็ 14,230,000 แล้วนะครับผมโอ้ยแต่จริงๆนี่ถ้าผมไม่ติดสแลมดังนี่ผมบอกเลยนะผม15 ล้านไปแล้ว <laughs> โมไปเรื่อยแหละจารเจ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยคอนเทนต์หลักๆของเราคือเรามาถลุงเงินเล่นนะไม่มีอะไรสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมก็ผมลงท้าดวลกิวขำๆก่อน นะฮะถ้าเกิดอยากให้แบบพี่เจมีคลิปอะไรสนุกๆแบบนี้ก็สนับสนุนพี่เจต่อได้นะครับโดยการยังไงจำได้ไหมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไงง่ายๆครับผมแค่นี้แหละฮะพี่เจก็จะแบบมีกำลังใจมีทุนทรัพย์นะฮะที่จะแบบมาทำคลิปเกม ONE PUNCH MAN ให้แบบให้คุณผู้ชมได้ดูแบบนี้กันอีกนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า